สายสวยนะ
โดนละ
ต้องเมา
โดนแล้ว
ไซโล
ไซโลอย่างเงี้ย
โอ้ยไซส์นี่ไม่มีหลุด
ดูนี่ดูนี่
บอกแล้วจะเตะกล้องล้ม
นี่ดูเตะกล้องล้มเลยดูโอ้มา
ถึงฝาหน่อย
รอซะขากล้องล้มเลยครับ
ตัวมันใหญ่นะชนขากล้องล้ม
มันใหญ่ครับ ไซส์นี้เหยื่อไม่ดีจริงเอาไม่ได้เนี่ยบอกไว้ก่อน ดูไซส์ซะก่อน
คัดไซ
ไซส์ครับวันนี้ ดูสภาพหมายครับไม่เชื่อว่าใครผ่านแล้วจะไม่มีใครแวะ แวะทุกคน
ได้ไม่ได้อีกเรื่อง